ฮนาดูเซต
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเป้คร
บัมครับ
ับ
อืม
มาวันนี้ รวบไปเลย
ครับ
หลายประเด็นไปเลย
อ่ะ
Reaction Trailer ด้วย
อืม
ตัวสุดท้ายละ
อืม
Final Trailer เพราะว่ามันใกล้ฉายแล้ว
อืม
กำลังจะมาแล้ว
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราทำ พรีวิว ด้วยเลย
อืม
ทีเดียว
อ่าอ่า
รวมๆไปนะอยู่ในคลิปเดียวกันเนี่ยจะได้ไม่ต้องลกเยอะแยะหลายคลิป
ครับ
เออ The เยียว and the ทหารฤดูหนาว
อ่า
จัดมา ทางบ้านพร้อม อันนี้ Final Trailer แล้วนะ ตัวสุดท้ายละหนึ่งสองสาม go นี่
This feels like it belongs to someone else.
โอ้มีความรู้สึกว่าน่าจะเป็นของคนอื่นโอ้ยแม่งซ้อมแล้วว่ะ เฮ้ย ชิง โคตรเก๋แล้วโอ้โดด
That shit represents a lot of things to a lot of people.
นี่ represent หลายสิ่งหลายอย่างเลยสำหรับผู้คนโล่โล่อันนี้ อันนี้โล่เยอะ เพราะมันเป็น symbol นั่นไง
Are nothing without the women and men that give them meaning.
อ่ากัปตันอเมริกา
We need someone
เอ่อต้องการคนที่จะมา inspire พวกเราให้แรงบันดาลใจ
to inspire us again.
นี่ ยู เอส Agent จำชื่อได้ละ
Look at it now.
อีกกูนี่แก๊งน่าจะแก๊งผู้ร้ายไอ้กูไอ้กูเมื่อกี้
อืม
นี่ไงซีโม่ไอ้นี่ไม่รู้แก๊งไหนนะยังไม่เคลียร์
อืมอืม
โอ้โหไอฉากสวย
It doesn't have to be a war.
ไม่จำเป็นต้องเป็นสงครามหรอก มันเป็นไปแล้ว สุกร์นี้แล้วใกล้สุดขีดอันนี้เราเห็นแล้วใน trailer แรกที่มันสู้ อันนี้เห็นแล้ว
Do this.
แอคชั่นเยอะ
We're gonna do it
ซีนบูเยอะโอ้ยเท่เท่โอ้โหโคตรเก๋นี่ชารอนโอ้โหอย่างเฟี้ยวยังกับหนังใหญ่ <laughs> เฮ้ยเราไม่ใช่คู่หูกันเราเป็นแค่เพื่อนร่วมงานว่ะไม่ต้องเป็นทีมกันหรอกเพื่อนร่วมงานพอแล้ว
สกอร์หนังส่งมาก
เออสาวเก๋
We look damn good though.
เออแต่เราโคตรดูดีเลยว่ะเพื่อนเอ้ย
เฮ้ยอยากดูอยากดู
Streaming Friday Disney Plus ไม่เข้าสักทีเมืองไทย
อยากดูแล้วอยากดูแล้ว
ไม่เข้าใจเมื่อไหร่จะเข้า นานนะ มันควรจะต้องมาได้แล้ว
คำว่าปีนี้นี่อีกตั้งกี่เดือนนะตั้งแปดเดือนเก้าเดือน <laughs> มันปีนี้ได้หมดเลยไง
เออเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ คือคนไทยอ่ะตลาดไทยอ่ะดีจะตาย
อืม ใช่ใช่
มาเวลเนี่ยอย่ามองข้ามไทยแลนด์ตลาดใหญ่
ใช่เดี๋ยวนี้คนลิขสิทธิ์กันเยอะด้วย
ดูเยอะโอ้โหเชื่อเหอะมาเนี่ยได้สมาชิกนะบาน
อืม อืม
ไม่มาสักที Disney Plus เออเออเอออ่ะอ่ะอ่ะเท่าที่ได้เท่าที่ไหว
มา
ก็ trailer นี้ไอเห็นเยอะขึ้นเหมือนกัน
อืมอืม
จากอันแรกๆ และจริงๆมันปล่อยนะ มันเป็นเขาเรียกว่าแบบทีวี spot อะ สั้นๆอะ
อ๋อ
ไม่บานเลยขี้เกียจ reaction
ครับ
มันเยอะ
อืมอืมอืม
ไม่ไหวห้าอันหกอันอันละสามสิบวิ
อืม
ยี่สิบวิ ยับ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 เยอะแยะไปหมดข้าม
เอา trailer ดีกว่า อืม
อันเนี้ย Final Trailer เนี่ยเออยาวดิสองนาทีนะ
ครับ
เห็นเต็มๆไอฉากฝึกเคลี้ยงโล่ไอ้เก๋มันแหมมีฝึกช่งฝึกชิ่งหมุนเหมือนเออความรู้สึกผมเรื่องนี้เหมือนหนังแอคชั่น
อ่าอ่า อืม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 
มันคนละโซน คนละโทนกับทาง WandaVision
ครับ
อันนี้มันเป็นอีกอีกแนวหนึ่งว่ะ
อืม
มันมาเหมือนแบบว่าบูเยอะแอคชั่น
อืม
เยอะตอนเรา spoil อาจจะยากนิดนึง
อืม
<laughs> ยังไม่รู้ว่าเขาจะเล่ายังไงถ้าฉากบูเยอะเดี๋ยวต้องหาวิธีเดี๋ยวต้องคิดวิธีอธิบายเผื่อคนที่ไม่ได้ดู
อืม อืม
เออว่าเราจะอธิบายยังไงดีวะโอ้โหแซมนี่หมุนควงเจ็ดร้อยยี่สิบองศายกแขนซ้ายขึ้นมาเฉียงสี่สิบห้าองศาแล้วเปิดปีก
หรือเรา หรือเราจะต้องต่อยกันเองอธิบาย
เดี๋ยวว่ากูโดดเกลียวเลยตอน spoil อ่ะเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวค่อยคิดเดี๋ยวค่อยคิดแต่รู้เลยว่าบูเยอะแอคชั่นนี่เพียบ
ครับ
น้องๆหนังใหญ่นะ
อืมอืมอืม
เหมือนฉากบูนี่คือเฮ้ยลงทุนแพง
ครับ
ซี จี เยอะเหมือนเหมือนหนังใหญ่แต่อันนี้ไม่แน่หรอกพอถึงซีรีส์จริงๆมันอาจจะแบบว่ามีตอนละนิดตอนละหน่อยอันนี้เหมือนมันรวมฮิตไฮไลท์มาให้เราดูก่อนก็ได้
หมดแค่นี้แล้วหรือเปล่า
เออเออเออไม่แน่ไม่แน่ต้องรอดูต้องรอดูอ่ะก่อนพูดถึงเช็คข้อมูลอ่ะขออนุญาตหยิบโพยเอานักแสดงก่อน
เออ อืม
อันนี้ผมดูจากไอ้นี่นะ ไอ เอ็ม ดี บี
ครับ
ถ้ามีอะไรผิดพลาดเนี่ยไปด่า ไอ เอ็ม ดี บี ไม่ต้องมาด่าเราเราเอาของเขามาอีกทีนี่ ไอ เอ็ม ดี บี อ่าอันนี้รู้อยู่แล้ว Daniel Brühl ซีโม
ครับ
ในนี้เขาเขียนแค่ซีโมนะ
อืม
จริงๆถ้าใน comic เนี่ยมันต้องเป็นบารอน
อื
ซีโม
ม
แต่อันเนี้ยเขียนแค่ซีโมเฉยๆเลยเออเราเรียกตามเขาแล้วกัน
อืมอืม
เราเขาซีโมมาเราก็ซีโมไปคือตัวร้าย character ตัวเนี้ยต้องชมก่อนว่าเจ๋ง
ครับ
ตั้งแต่ไอ้นี่ละ Civil War
อืมอืม
คือไม่ได้มีพลังซูเปอร์ผู้ร้ายไม่ใช่ไม่ใช่ super villain
อืมอืม อืม
แต่ใช้สมอง
อืม
ใช้การวางแผนทำให้ทีมอเวนเจอร์เนี่ยแตก
อืม
คือผมเลยมองว่าเอออันเนี้ยมันมีคอมเมนต์คนหนึ่งของช่องเราอะทักมาด้วย
ครับ
คิดตรงกับเราเลยว่าคือถ้าเป็นในเชิงสัญลักษณ์อะ
อืม
ตัวร้ายตัวเนี้ยเก่ง
อ๋อ
เพราะทำให้ทีมพระเอกอะทะเลาะกันได้เว้ยเออมันแตกกันเลยตอนนั้นมัน
ครับ
Civil War เลย
อืมอืม
ไอ้โทนี่สตาร์กอะกับสตีฟโรเจอร์อะโหโกรธกันไปเลย
อืม ครับ
เพราะว่าบักกี้เนี่ยตอนที่โดนล้างสมอง
อืม
สมัยรัสเซียไปฆ่าพ่อแม่โทนี่โอ้โหเลยแบบว่าต่อยกันเลยคือแบบว่าเฮ้ย
โทนี่ ครับ
Civil War ซีโม่เนี่ยเฮ้ยแม่งไม่ธรรมดาว่ะมันมีความคิดความอ่านในมุมของมันที่แบบว่าวางแผนทำให้พระเอกเนี่ยทะเลาะกันเองได้
ครับ
โดยที่ตัวเองอ่ะแทบไม่ต้องใช้พลัง
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องบู๊เอง
ใช้ศึกภายใน
เออเก๋มากเก่งแล้วก็เท่าที่จำไม่เท่าที่จำไม่ผิดเหมือนโดนจับ
เจ๋งมากเจ๋งมาก ใช่ใช่ใช่
จะฆ่าตัวตายก่อน
ใช่ใช่ใช่
จะเอาปืนฆ่าตัวตายและทีชาร่าแบล็คแพนเทอร์ไปเบรกไว้
อืม อ่า อืม
บอกว่าไม่ได้คุณจะหนีความผิดไม่ได้คุณต้องรับผิดชอบกับความผิดคือติดคุก
อืม ต้อง อืม
เออแล้วเรื่องนี้ไม่รู้หลุดมาได้ยังไงนะ
ครับเดี๋ยวคงเท้าความ
ยัง รอดูเฉลย
อืม อืม อืม
ว่าออกจากที่การโดนจับไปแล้วอ่ะได้อย่างไรเออซีโม่เล่นแน่นอนและในเรื่องเนี่ยเห็นหลายซีนแล้วเดี๋ยวมีใส่หน้ากาก
อืม ครับ
หน้ากากสีม่วงเนี่ยมันเหมือนใน comic
อืมอืม
เออซึ่ง Civil War ยังไม่ได้ใช้
อืม อืม
ซีรีส์เนี้ยได้ใช้แล้ว แล้วก็มีเดสมอนโอ้โหอ่านชื่อยากมากเดสมอนเชียมมั้งผมไม่แน่ใจเลย ไม่บอกชื่อด้วยคือเหมือนตัวที่ตัวละครนะ character ที่เขายังไม่เฉลยอ่ะหรือยังบอกเราไม่ได้นะเขาจะไม่เขียนชื่อตัวละครเออมีแต่ชื่อนักแสดงแล้วก็มิกิอิชิคาวะญี่ปุ่นเลย
อืม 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 อืมอืม
ไม่บอกชื่อ
อืม
ตัวละครอุบอ่านี่ผมจำหน้าได้ละเอรินเคลลี่แมนผู้หญิงคนนี้คือคนที่ใส่ไอ้หน้ากากแปลกๆที่เราไม่รู้ว่ามันทีมไหนอะไรยังไง
อืม อืม
ไอ้หน้ากากที่มีที่คุณบัมทักอะมันมีรูปมือ
อืม
แปะอยู่ไอ้แก๊งใหม่เอออันเนี้ยอันเนี้ยน่าจะตัวเด่นอันนี้แล้วอันนี้พระเอกแอนโทนีแม็กกีฟาลคอน
อืมอืมอืม อืม
แซมวิลสันเอ้ยคุณบัมผมดูจาก ไอ เอ็ม ดี บี นะเหมือนแค่หกตอนเองว่ะ เพราะว่าตัวเด่นๆน่ะอย่างซีโม่ใช่ไหมเขาเขียนเลขตอนด้วยว่าหก
อืม
แซมวิลสันเนี่ยหก ซึ่งแซมวิลสันเนี่ยมันพระเอก
มันต้องออกทุกตอนอยู่แล้ว
มันต้องออกครบ
มันจะมีตอนที่เขาไม่ออกเลยมีไหม
เป็นไปไม่ได้
<laughs>
หกเองเหรอวะเฮ้ยสั้นนะเนี่ย
ครับ
แล้วก็อันนี้ character ใหม่เอี่ยมเลยโอ้โหชื่อแบบว่าแม่เจ้ามากเลยอะอเดเพโร
อืม
อาดูเย่โอ้โหชื่อผู้หญิงอะเนี่ย
อืม
คือถ้าอ่านผิดผมขอโทษ ไม่มั่นใจเลยว่าออกเสียงยังไงเพราะอันนี้น่าจะเป็นแบบเชื้อสายแอฟริกัน
อืม
อเดเพโรโอดูเย่น้องสาวแซม
อื
ซาร่าวิลสันโอ้โห
ม
แซมมีน้องด้วยไม่รู้น้องหรือพี่ญาติกันนะไม่รู้พี่หรือน้องอะเดี๋ยว
อืมอืมนามสกุลเดียวกัน
เดี๋ยวเรารอดูในเรื่องอีกทีเออซาร่าแซมกับซาร่านี่ก็หกตอน
อืม โอ้แสดงว่าออกทุกตอนแฮะ
ไวแอดรัสเซล
อืม
อันนี้ที่เป็นไอ้นี่ที่ผมจำชื่อไม่ได้ตอนที่เรา reaction trailer หนึ่ง ยู เอส Agent
อืมอืม
อันเนี้ยใน comic book มีเป็นเหมือนกัปตันอเมริกาเนี่ยตัวใหม่
อืมอืมอืม
ของฝั่งรัฐบาลเนี่ยเขา
อืมอืมอืม
แต่งตั้งขึ้นมา
อืมเขามีพลังไหมในเรื่อง
เราก็ไม่ นี่ไงกำลังจะพูดเลยคุณบัมรู้ใจ
อืมอืม อืม
เราไม่รู้นะ
อื
ว่าแค่เป็นแบบถ้า
ม นอมินีขึ้นมาให้แบบคนชอบกัน
คืออาจจะเป็นแค่ทหารเก่งๆ
เฉยๆอืมอืม
เหมือนแซมแซมนี่ก็ไม่ได้มีพลังพิเศษนะหมายถึงในในเอ็ม
อืม อ๋ออ๋อใช่ใช่อ่าอ่าอ่าเข้าใจ
ซียู เลยอ่ะ เป็นทหารที่เป็นหน่วยบิน
อืมอืม
ที่บินเก่ง
อืมอืม
ไม่ได้มีพลังพิเศษ
อืมอืม
ไอ้บักกี้เนี่ยมี
อ่ามีที่แขน
เพราะมันโดนเซรุ่ม
อืม
ฉีดไปตอนที่
อ๋อตัวพลังพลังเยอะโอเคเข้าใจ
โดนที่รัสเซียเนี่ยเอาไปทดลองแล้วก็แขนเหล็ก
ครับครับ อืมอืม
และล่าสุดเนี่ยไวเบรเนียมเลยแขนเนี่ยเออเออเออ
อืมอืม
จอห์นวอลเกอร์นี่คือชื่อใน comic
อ่าอ่า
แล้วก็ชื่อ character เล่นเป็น ยู เอส Agent ซึ่งเราไม่มั่นใจว่ามีพลงพลังอะไรยังไงไหม
อืมอืม
รอดูเขาเฉลยเล่นหกตอนเหมือนกัน
อืม
แล้วก็อันนี้พระเอกเซบาสเตียนสแตนบักกี้บาร์นส์ วินเทอร์โซเจอร์รู้อยู่แล้วพระเอกเออพูดไปแล้วเมื่อกี้หกตอนเหมือนกัน
อืมอืมอืม ครับ
ผมว่าหกแง่ด้วยว่ะมันหกหลายคนละ
น่าจะนะ
เอมิลี่แวนแคมป์อันนี้ชาลอนคาร์เตอร์อันนี้เราเห็นหลายภาคตั้งแต่
อืม อืม
Winter Soldier
ครับ
ตั้งแต่ Civil War เราเห็นเยอะเออแต่ก็ไม่ค่อยเด่น
ซีวอ อืม อืมอืม
ซีรีส์นี้อาจจะเด่นขึ้น
อืม
เออเออเออหลานเป็กกี้คาร์เตอร์เออหกตอนเหมือนกัน
ครับ อืม อืมได้รู้จักตัวละครละ
ตัวละครหลักๆแซมบักกี้นี่พระเอกคู่หู
ครับ อืม
แล้วก็จะมีไม่น้องก็พี่เนี่ยแหละ
ครับ
ของแซม
อืม
ซาร่าเดี๋ยวได้เห็นกัน แล้วก็ชารอนคาร์เตอร์เออหลานเป็กกี้น่าจะเด่น
อืมอืม ครับ
แล้วก็ตัวร้ายตอนนี้ที่ชัวร์ๆแล้วอ่ะซีโม่
อืม
เออแต่มีแก๊งหน้ากาก
อืม
ซึ่งเราไม่มั่นใจเลยว่าจะเกี่ยวข้องกับซีโม่ไหม หรือเป็นอีกอีกกลุ่มนึง
อืมอืมอืม
แต่ที่แน่ๆเนี่ยเดี๋ยวต้องมีไปประเทศเยอรมันเพราะนักแสดงเนี่ยมันเห็นชัดมันมีเขียนและเจอมันสวอตเจอมัน Prison Guard เดี๋ยวต้องมีบุกยุโรปอ่าอ่า
ครับ อืมอืม อืม
location ในการถ่ายแล้วก็อย่างที่บอกถ้าเราเห็นเนี่ยน่าจะเป็น แอคชั่นเยอะแต่ผมเรื่องตอนนี้ไม่มั่นใจ
ครับ
แต่เท่าที่เห็นนะตอนนี้หกตอนเอง
น่าจะหกตอน
สั้นนะ
อืม
สั้นไปปะวะ
ก็ไม่เป็นไรถ้าสนุกก็โอเค
เออเราก็ไม่รู้อีกว่าตอนหนึ่งอะกี่นาที
ครับเออว่ะ
วันด้าเนี่ยมันตอนหนึ่งมัน
ยี่สิบถึงสาม
ตอนต้นๆเนี่ยมันยี่สิบกว่าแล้วมันมันมีขยายเป็นสามสิบแล้วก็ตอนจบอะเป็นสี่สิบกว่า
ครับ อืม อืม
เพราะว่าพวกเนี้ยเขาไม่จำเป็นต้องทำเวลานาทีอะของแต่ละตอนอะเท่ากันอยู่แล้วแล้วแต่เขา
ครับอืม
ว่าคอนเทนต์เขาจะเยอะคอนเทนต์เขาจะน้อย หกตอนบางทีสมมติถ้าตอนหนึ่งยาวๆมันก็ได้อยู่ตอนละสี่สิบห้าสิบนาทีเงี้ยเรายังไม่รู้เออใกล้ละ
อืม
เดี๋ยวรู้กันเร็วๆนี้แหละศุกร์นี้
ครับวันแรกอืม
มาแล้วเออเราจะพยายาม spoil ให้เร็วที่สุด
ครับ
ซึ่งไม่รับปากเลยว่าวันไหน
<laughs>
อันนี้บอกไม่ได้จริงๆ
อืม
จะพยายามปั่นให้เร็วที่สุดเพราะเราเคยพูดกันไปในคลิปเก่าๆแล้วด้วยว่าคอมผมอ่ะมันช้า
อืม
render ช้า แล้วเราเรา spoil ทีเรา spoil เป็นชั่วโมง
ครับ
มันตัดต่อเนี่ยนานตัดต่อยากผมตัดเองคืออ้วกแตกเลย
อืม
ตัดต่อนี่คือแบบอ่วม แล้วก็เหมือนเดิมคือจะพยายามทำให้ละเอียดที่สุด
อืม
เก็บ detail ให้เยอะที่สุด เออเพราะฉะนั้นอดใจรอนิดนึง
อืม
อาจจะอัพช้าหน่อยนึงแต่ว่าคุณภาพเนี่ยมาตรฐานเดิมเท่า
ครับ อืม
WandaVision แน่นอน
อืม
หรือจะพยายามให้ดีขึ้น
หาอะไรมา
เออ
เสริมใหม่ๆให้ดีขึ้น
ใช่ตรงเนี้ยรับปากแล้วก็ติดตามช่องเราไว้ได้เลย
ครับ
กดติดตามรอเลยทำแน่นอนใครที่ติดใจ
ครับ
WandaVision Falcon Winter Soldier จัดต่อแน่นอน
อืม
วันดาวิเชียน
อืม
เหยี่ยวทหารฤดูหนาว
อืม
มากันต่อเนื่อง เออ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ reaction ครบแล้วนี่มัน final trailer แล้วหมดละ เตรียมเข้าของจริงได้ละ
ครับ ครับ
ตัวละครตัวละคร preview ไปหมดแล้ว เด่นๆก็น่าจะประมาณนี้แหละ
อืม
ตัวละครหลักๆ แซม บักกี้ ชารอน อันนี้ฝั่งฝั่งพระเอก แล้วก็มีซีโม่ฝั่งผู้ร้ายกับไอ้แก๊งหน้ากากใหม่
อืม
ซาร่านี่ไม่มั่นใจเลยว่าจะเยอะจะน้อยแค่ไหนน้องแซมไม่ชัวร์น้องหรือพี่นี่แหละของแซม
อืมอืม แต่หกตอนนะ
อาจจะเด่น เออ แล้วก็มีตัวเสริมใหม่ ยู เอส Agent เอ
อืมจอห์นวอลเกอร์
อ เราไม่รู้เลยว่าจะเด่นแค่ไหน จะอยู่แบบฝั่งไหนอะไรยังไง
อืม
ก็ไม่มั่นใจ เพราะไอ้ตัวของรัฐบาลเนี่ยส่วนใหญ่แม่งไม่มาไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดี อืม
เหมือนซอสอย่างเงี้ย
ครับ
ไอ้ director ไทเลอร์เฮเวิร์ดเงี้ย
อืม
ก็โดนจับเป็นผู้ร้ายสรุปคือมันเป็นแบบว่า
อืมอืม
เฮ้ย มันไม่ใช่คนดีว่ะเออ
อืม
ไอ้ ยู เอส Agent เนี่ยต้องรอดูดิ
ครับ
ว่ามันจะมาไม้ไหน
อืม
โล่ที่มันถือเนี่ย แม่งโล่อะไรไม่รู้เลย
น่าจะของกัปตัน
ไวเบเนียมหรือเปล่าหรืออะไร
ผม ไม่ผมมองว่า
ของอันเก่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเอามาใช้เงี้ยนะ
ใช่ ยังอยู่ที่ ยังอยู่ฝั่งไอ้นี่อยู่ไง
เออคุณบ้ามทักมาดี โล่เนี่ยเรายังไม่รู้เลยนะในเรื่องแม่งมีกี่อันนะ
อ๋อ เออ ใช่ใช่ใช่ จะบอกว่าอยู่ฝั่งรัฐบาลก็ไม่ได้เพราะว่าแซมก็ถืออยู่
อันของแซมอ่ะคืออันที่กัปตันแก่
ของจริง เอามาให้
สตีฟโรเจอร์ตอนแก่ เอามาฝากไว้ให้ว่ารับช่วงให้หน่อย
อืม อืม
เออ แล้วมันมีอันอื่นๆอ่ะในเรื่องอีกหรือเปล่า เราก็ไม่รู้จำไม่ได้ละ
อืม อืม
ซึ่งน่าจะมีอีก น่าจะมีอีก
อื ม
เออ เราไม่รู้ว่าโล่กัปตันเนี่ยมันมีอันเก่าอันใหม่อันไหนอะไรยังไงบ้าง
หรือเปล่า
เพราะว่าอันที่สตีฟโรเจอร์แก่เอามาให้เนี่ยมันเหมือน มันเหมือนอันอันอันดั้งเดิมเรื่องก็ไม่แน่ใจ เพราะจริงๆอ่ะตอน Endgame อย่าลืมมันแตกไปแล้วนะโล่อ่ะ มันเจ๊งไปแล้วนะ
อื
มันโดนธานอสอ่ะใช้อาวุธอ่ะ
ม
ชุงชุงจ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 ุงโล่ดากอนชีริวเนี่ยที่ว่าแข็งแกร่งเนี่ย
อืม
เป็นชิ้นๆไปแล้วนะ
ครับ
มันเจ๊งไปแล้วอันนั้นน่ะ
อืมอืม อืม อืม
อันนี้คือเรายังไม่รู้เลยว่าไอ้กัปตันที่มันเอามาให้ในตอน Endgame อ่ะตอนท้ายอ่ะเอามาจากไหน
อืม
อันไหน
ครับ
ยังไม่รู้เลย ยังไม่เฉลยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องเนี้ยอาจจะรู้
อืม อืม
เออ ตื่นเต้น
ครับ
รอดู ใกล้สุดขีดละ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่องเราเนี่ย โอ้โหกดรอไม่ได้เลยอ่ะพูดถึง
ครับ อืม
subscriber ขอบคุณทุกๆคน
ครับ
ที่กดไว้แล้ว โอ้โห ขอบคุณมาก มันเป็นแรง พลังกำลังใจให้ลุยทำช่องกันต่อเนื่องกันไป เออ ใครที่เซตชื่อเป็น Public เนี่ยเราขึ้นชื่อตลอดใครเป็น Private ไม่มีปัญหาไม่เห็นก็จริงแต่ตัวเลขเนี่ยมันเดินมันเพิ่มโอ้ขอบคุณ
อืม
thank you ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ยังคอมเมนต์คุยกันได้
ครับ
เนี่ยเมาส์กันรอช่องเราหรือเปล่า
อืม
หรือว่าแบบยังไงอะไรยังไงเมาส์กันได้อยากดูไหม
อืม
เหยี่ยวกับทหารฤดูหนาวเนี่ย
ครับ
จะมันเท่าวันด้าวิชั่นไหม
อ่า
จะสนุกสนานมีปม มี Easter egg มีปริศนาเหมือนวันดาวิเชียนไหม
อืม
หรือนี่เขาจะไปแนวเขาอ่ะเมาส์กันเมาส์กัน
อืม
หรือใครที่ชอบช่องเราเนี่ยก็แชร์ต่อให้เพื่อน
ครับ
เอ้ยส่งต่อไปเฮ้ยเพื่อนนายมาดูช่องนี้
อืม
โห spoil MCU พี่เขาละเอียดสุดขีดเลย
ครับ
ตอนหนึ่งแม่งลากเป็นชั่วโมงชั่วโมงกว่าออกทะเลก็เก่ง detail ก็เยอะ น้ำก็เยอะเนื้อก็เยอะเอ้ยปนๆกันทั้งน้ำทั้งเนื้อเออแน่นๆอยู่เฮ้ยช่องนี้น่าดูพี่เขาแบบจัดแหลกจัดเต็มนายลองมาดูช่องนี้เธอลองมาดูช่องนี้ส่งต่อไปเพื่อนช่วยช่องเรา
อืม ครับ อืม
เป็นการช่วยเหลือช่องแผ่ขยาย community เราให้ขยายออกไปเออใครที่เพิ่งมาเจอเราคลิปนี้อาจจะงงโอ้เราทำไว้เยอะแยะแล้วย้อนกลับไปดูในช่องได้เลยคอนเทนต์เรามีหลากหลายแนวหลากหลายรูปแบบเลยตอนนี้เริ่มเริ่มเยอะแล้วเออเริ่มเริ่มแน่นแล้วเออและใครที่ยังลังเลกับช่องเราอยู่เนี่ยบอกนะตรงนี้เลยว่าไม่ต้องลังเลแล้วครับทุกคนอย่าลืม
อืม
Subscribe
Subscribe กดไลค์
กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้แต่ต้องไม่บูลลี่นะครับ
ไม่บูลลี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ The Year The ทหารฤดูหนาวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจัดให้